เกษตรก่อนนอน โดยคลินิกพืชคูเกษตร วันนี้เจ๊หมูจะพาเพื่อนๆ มาสำรวจแปลงพืชของทุกคน ว่าใส่ปุ๋ยพืชแบบนี้กันหรือเปล่า ปุ๋ยเกล็ด หนึ่งสามศูนย์สี่หก เป็นปุ๋ยสูตรที่มีธาตุไนโตรเจน สิบสามเปอร์เซ็นต์ ฟอสฟอรัส ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และโพแทสเซียม สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เหมาะสำหรับพืชทุกชนิดที่ต้องการธาตุโพแทสเซียมสูง วิธีการใช้ปุ๋ยเกล็ด ผสมปุ๋ยเกล็ด หนึ่งสามศูนย์สี่หก ลงในน้ำสะอาด ในอัตราส่วน หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งสองศูนย์ กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร คนให้เข้ากันจนละลายหมด ฉีดพ่นให้ทั่วต้นพืช ระวังอย่าให้ปุ๋ยถูกใบอ่อน ควรฉีดพ่นในช่วงเช้าหรือเย็น หลีกเลี่ยงการฉีดพ่นในช่วงที่อากาศร้อนจัดหรือมีลมแรง อัตราการใช้ปุ๋ยเกล็ด หนึ่งสามศูนย์สี่หก พืชผักทั่วไป อัตราใช้ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งสองศูนย์ กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร พ่นทุกๆ เจ็ดถึงสิบสี่ วันต่อครั้ง ไม้ผล อัตราใช้ หนึ่งห้าศูนย์สองศูนย์ศูนย์ กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร พ่นทุกๆ เจ็ดถึงสิบสี่ วันต่อครั้ง ไม้ดอกไม้ประดับ อัตราใช้ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร พ่นทุกๆ เจ็ดถึงสิบสี่ วันต่อครั้ง ประโยชน์ของปุ๋ยเกล็ด หนึ่งสามศูนย์สี่หก ช่วยส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืช ช่วยเพิ่มผลผลิต ช่วยเพิ่มความหวานและรสชาติของผลผลิต ช่วยป้องกันโรคและแมลง ก่อนอื่นอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์ หากเพื่อนๆเกษตรกรมีปัญหาพืช อย่าลืมนึกถึงเจ๊หมูคูเกษตรที่คลินิกพืชคูเกษตรได้ตลอดเลยค่ะ